สวัสดีครับ มาพบกับคิดนะคณิตนะครับ วันนี้ TK จะมา พามาทำ แบบฝึกหัดบทที่หนึ่งจำนวนนับมากกว่า หนึ่งแสน นั่นเองนะครับ มาดูเลยครับแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ระบายสีลูกคิดแสดงจำนวน ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะครับ วิธีการก็เพียงแค่ เอาสีมาแล้วก็ระบาย ดูกันนะครับว่าเลขมันมี เลขหลักอะไรบ้าง มันมีถึง หนึ่งแสน ใช่ไหมครับ ลูกคิดตรงนี้ทั้งสองอันเลย ทีนี้โจทย์ของมันมีอยู่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เราเขียนเลขไปก่อนครับ เพื่อความชัวร์ เขียนเลขไปก่อนตามหลักของมันนะครับ เพื่อเพื่อความชัวร์นะครับ ดู อันนี้เป็นเลขสี่ เลขหนึ่ง เลขเก้า เลขศูนย์ เลขเจ็ด แล้วเราก็ทำการระบายสีไปเลย นะครับ ระบายสีนะครับ ดู อันนี้ระบายไปสี่อัน หนึ่ง อ้าว มัน ได้ยังครับ สี่อัน ไส้มันใหญ่ไป ชึบ สี่อันนะครับ ต่อไปอันนี้ระบายแค่หนึ่งอันก็พอ เอาสีที่มันเข้มๆหน่อย อ่ะ หนึ่งอัน อันนี้ระบายไปเลยครับ เก้าอัน ชึบ ระบายไปเลย เก้าลูกคิดนะครับ อันนี้มันเป็นเลขศูนย์ไม่ต้องระบาย ส่วนนี้เป็นเลขเจ็ดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แค่นี้เอง ง่ายๆครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ อ่ะ ต่อไปครับ มาดู ข้อต่อไปข้อที่สองก็คือ เก้าหมื่นสามสิบห้า เหมือนเดิมครับ เขียนไว้ก่อนเพื่อความชัวร์นะครับ หลักหมื่นแล้วเขียนไว้ที่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า นั่นเอง ระบายไปตามนั้นเลย อ่ะ ระบายไปเก้าอัน ชืบ ระบายไปเลยครับ สีไม่สวย เปลี่ยนใหม่ก่อน นี่เลย ระบายไปเลยครับ เก้าลูกด้วยกัน ที่เหลือระบายไหมครับ ที่เป็นเลขศูนย์ไม่ระบาย มาระบายตรงนี้สามลูก เห็นไหมครับ ระบายแค่สามลูก จบเลย อันนี้ระบายห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แค่นี้เองครับ ง่ายๆครับ เสร็จแล้ว ข้อที่หนึ่ง ไปต่อกันข้อที่สองเลย ข้อที่สองนะครับ เขียนเลข ฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย หรือตัวหนังสือแสดงจำนวน นะ เดี๋ยวเรามาซ้อมกันก่อน ลายมือ เราสวยๆเลย ดูนะจะสวยสักแค่ไหน นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อันนี้คือเลขโดดนะครับ เลขโดด ส่วนเลขไทยก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่หนึ่งเลย ข้อหนึ่งเขาบอกว่า สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด เลขไทยเราก็เขียนสวยๆไปเลยครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อย สิบแปด ครับ ตัวหนังสือก็เขียนไปเลยครับ สองหมื่น นะ สองหมื่น หนึ่งพัน นะ ห้าร้อย สิบแปด เรียบร้อย ง่ายๆครับ ส่วนข้อที่สองนี่เขาให้เขียนเลขอาราบิกไปก่อนเลยครับ ดูจากเลขไทยนะ ก็คือมี สี่หมื่นสามพัน สี่ร้อย ยี่สิบ แล้วมาเขียนเป็นตัวหนังสือครับ ง่ายๆครับ สี่หมื่น นี่ สามพัน แล้วก็ สี่ร้อย นี่ สี่ร้อย ยี่สิบ นะครับ อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อย สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบ ข้อที่สาม เขาให้เป็นตัวหนังสือมา หกหมื่นเจ็ดร้อย หกหมื่น นี่เลยครับ หกหมื่นเจ็ดร้อย ชึบ ง่ายๆ เห็นไหมครับ เลขไทยก็จะเป็น หกหมื่นเจ็ดร้อย เหมือนกัน เขียนสวยๆนะ ตัวหนังสือมีแล้ว ข้อที่สี่ เหมือนเดิม แปดหมื่นเก้าพันเอ็ด เขียนกันครับ แปดหมื่น แล้วก็ เก้าพันเอ็ด ตัวนี้ก็คือเลขหนึ่งตัวสุดท้ายนั่นเอง เขียนเลขไทยครับ แปดหมื่น เก้าพัน เอ็ด นะครับ แบบนี้เรียบร้อย ง่ายๆครับ จบแล้วสำหรับข้อสอง ไปต่อที่ข้อสามกันเลย นี่ เขียนเลขฮินดูอาราบิกแสดงจำนวน ตรงนี้นะครับ ยี่สิบ สิบ ยี่สิบ ร้อย คืออะไร เรามาดูก่อนเลยครับ ถ้าคำว่า สิบ นี่ครับ สิบ ก็เท่ากับแบบนี้ครับ สิบ มีศูนย์หนึ่งตัว ถ้าร้อย ถ้าร้อยก็จะมี หนึ่งร้อย มีศูนย์สองตัว ถ้าพัน พันก็จะ เท่ากับมีศูนย์สาม ตัว ถ้าหมื่น หมื่นก็จะมี ศูนย์ สี่ตัวนั่นเอง นะครับ อ่ะ ตรงนี้มันมีถึง สิบร้อยพันแค่นั้นเอง อันนี้คือ ทำหมื่นให้ดูเลยว่าถ้าหมื่นแสนล้านก็จะมีศูนย์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้ายี่สิบ สิบเท่ากับเท่าไหร่ก็คือ คำว่ายี่สิบมันมีอยู่แล้ว ยี่สิบ สิบตัวนี้มันก็คือ ศูนย์หนึ่งตัวครับ เติมลงไป มันก็จะกลายเป็นสองร้อย ถ้ายี่สิบร้อยก็เขียนยี่สิบไว้ก่อนครับ แล้วร้อยมีศูนย์กี่ตัวครับสองตัวก็เติมลงไปสองตัว ก็กลายเป็น สองพัน มาดูข้อที่สองครับ สี่สิบห้า อ่า สี่สิบห้า สิบ ก็คือเขียนไปก่อน สี่สิบห้า สิบมีศูนย์กี่ตัวครับ สิบมีศูนย์แค่หนึ่งตัวก็เติมไปแค่หนึ่งตัวก็เป็น สี่ร้อยห้าสิบ ส่วนนี้ สี่สิบห้า ร้อย ศูนย์ สองตัวครับ ก็เป็น สี่สิบห้า แล้วเติม ศูนย์ สองตัวคือร้อยลงไป สี่สิบห้าพัน ก็เขียน สี่สิบห้า แล้วเติมศูนย์กี่ตัวครับ พัน ก็คือสามตัว หนึ่ง สอง สาม ก็เป็น สี่หมื่นห้าพัน ข้อที่สามครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ เท่ากับ อะไรสิบครับ อะไรสิบครับ ก็คือ เจ็ดสิบแปดสิบ เพราะว่าศูนย์ หนึ่งตัวคือตัวนี้ครับ นี่สิบนะครับ ร้อยสองตัวคือตัวนี้ครับ ก็เอามาแค่ เจ็ดสิบแปด พอ นะ ต่อไป นะครับ ต่อไปตรงนี้ครับ นี่ครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน เนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพัน หลักพันก็คือศูนย์กี่ตัวครับ ศูนย์มันสามตัวก็ตัวเนี้ยคือศูนย์สามตัวละ คือศูนย์สามตัว นะครับ ก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบแปดพัน นะง่ายๆ มาดูข้อที่สี่ครับ เก้าร้อย เท่ากับ อะไรสิบ อะไรครับ สิบ ศูนย์กี่ตัว จำได้ไหม สิบ ศูนย์หนึ่งตัวก็จะเป็น เก้าสิบ สิบ ก็คือ เก้าร้อย อันนี้ครับ ห้าสิบเอ็ด ร้อย ห้าสิบเอ็ด ร้อยศูนย์กี่ตัว ร้อยศูนย์กี่ตัวครับ ศูนย์สองตัวใส่ลงไป หกสิบสามพัน ก็เขียน หกสิบสาม แล้วก็พันก็คือกี่ตัวครับ ศูนย์ ศูนย์สามตัว หนึ่ง สอง สาม ง่ายๆครับ จบสำหรับข้อที่สาม ไปดูข้อที่ สี่กันเลย เขียนในรูปกระจาย นี่ครับ เขียนในรูปกระจาย นักเรียนคงเรียนมาแล้วว่า หน่วยสิบร้อยพันหมื่น นะ มันมีศูนย์กี่ตัว เมื่อกี้บอกไปแล้วนะ หน่วยไม่มีศูนย์ สิบมีศูนย์หนึ่งตัว พันมีศูนย์สามตัว ขออภัยครับ ร้อยมีศูนย์สองตัว พันมีศูนย์สามตัว เจ็ดพันก็เขียนเลยครับ เจ็ดพันก็ เจ็ดพัน กระจายก็คือการนำมาบวกกันนะครับ บวกกับ สามร้อย บวกกับ ห้าสิบ บวกกับเท่าไหร่ครับ บวกกับ หก นั่นเอง ง่ายๆ ข้อที่สอง ก็คือ สองอะไร ส หมื่น บวกกับ เก้าพัน บวกกับ หกร้อย บวกกับ สามสิบ และบวกกับ สอง อย่างง่ายครับ ต่อไปตัวนี้ก็คือ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยเอ็ด ก็ เก้าหมื่น ไปก่อนเลย เก้าหมื่น บวกด้วย สองพัน บวกด้วย ห้าร้อย และบวกด้วย เอ็ด ตรงนี้ก็คือ หนึ่ง นั่นเอง ต่อไปครับ ข้อที่สี่ ห้าหมื่นสี่ร้อยสี่สิบ ก็เขียนไว้ก่อน ห้าหมื่น บวกด้วย สี่ร้อย บวกด้วย สี่สิบ ศูนย์ไม่ต้องเขียนนะครับ ศูนย์ เพราะว่า ศูนย์ไปคูณหลักไหนค่ามันก็จะกลายเป็น ศูนย์ นั่นเองนะครับ ต่อไป ข้อที่ห้าครับ นี่เลย แปดอะไรครับ แปดหมื่นแปดพันแปดสิบแปด เขียน แปดหมื่น ก่อนครับ แปดหมื่น บวก แปดพัน แล้วก็บวก แปดสิบ แล้วก็บวก แปด ครับ จบครับ ง่ายดายมาก เอาเลยครับ ต่อกันเลย ข้อที่ห้า เขียนวงล้อม รอบจำนวนทุกจำนวนที่สอดคล้องกับข้อกำหนดนะ ข้อหนึ่ง จำนวนที่มากกว่า หก อะไรครับ จำนวนที่มากกว่า หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ อันนี้ หกหมื่น ครับ เอามากกว่านะ เอามากกว่านะครับ อันนี้ หก อันนี้ เจ็ด ชัดเจนครับ เจ็ด มากกว่าอยู่แล้ว วงไว้เลย อันนี้ หก หก ห้า อันนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะ อย่าไปยุ่งกับมัน เพราะมันน้อยกว่า เราต้องการมากกว่า อันนี้หนึ่งครับ นี่หนึ่ง นี่หนึ่ง สามครับ สาม สาม เท่ากัน อันนี้แปดครับ อันนี้สี่ครับ อันนี้เก้า อันนี้น้อยกว่า มากกว่าคือตัวนี้ครับ ไล่จากหน้าไปหลังนะครับ จากหน้าไปหาหลังนะ เวลาเปรียบเทียบจำนวนต่างๆ ทีนี้เราต้องการตัวที่น้อยกว่า ตัวที่น้อยกว่า แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ นี่ แปดหมื่นห้าพัน ดูเลย แปดหมื่นห้าพัน เท่ากัน เท่ากันหมดเลยครับ แปดหมื่นห้าพัน ดูตัวถัดไป หนึ่งร้อย นะ หนึ่งร้อย อันนี้ศูนย์ อันนี้สี่ อันนี้ห้า อันนี้ศูนย์ อันนี้ทิ้งก่อนเลยนะครับ อันนี้ศูนย์ นี่ อันนี้สี่ นี่ อันนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ศูนย์ครับ ได้ทั้งสามตัวนะที่น้อยกว่านะครับ นะ ง่ายๆเลย อุ้ยผิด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  มีข้อหนึ่งที่ผิดนะครับ ต้องขออภัยอย่างมากด้วยความรีบเร่งไปนิดหนึ่ง นี่นี่นี่ผิดตัวนี้ครับ มาดูกันดีๆ นี่ แปดหมื่นห้าพัน เท่ากัน แต่อันเนี้ย หนึ่งร้อย อันนี้เท่าไหร่ สี่ร้อย ไปวงได้ยังไงผิดครับ อันนี้นะ แก้ไขได้นะครับ อ่ะ ข้อต่อไปเลย ข้อต่อไป จำนวนที่มากกว่า สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า มากกว่าตัวนี้ แต่น้อยกว่า ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ ตัวนี้มากกว่าไหมอ่ามากกว่าครับ อันนี้มากกว่าไหมมากกว่าตรงนี้ครับ อันนี้เขา สี่ห้าอันนี้สี่เก้าเห็นไหมครับ อันนี้มากกว่า อันนี้ก็มากกว่า นะ เรื่องมากกว่าตัวเนี้ยโอเค มากกว่าทุกตัว แต่ทีนี้น้อยกว่า ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล่ะ อันนี้ มันเป็นไงครับ สี่พันห้า สี่หมื่นห้า อันนี้ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย นี่ผิดเลย สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบแปด ได้ อันนี้ อันนี้ก็ได้ครับ เพราะมันมากกว่าตัวนี้ แต่น้อยกว่าตัว ห้าหมื่น ได้สามตัวเลย นี่ผิดอยู่ตัวเดียว ต่อไปครับ จำนวนที่น้อยกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า แต่มากกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบหก เอาไปดูตัวที่น้อยกว่า ตัวที่น้อยก่อนนะครับ น้อยกว่าตัวนี้นะ ทำเหมือนข้อสามเลย แค่เขาเขียนสลับมา เราก็ไม่ ไม่เห็นเป็นไร เราก็หาตัวที่น้อยกว่าก็ได้ นะครับ มาดู เจ็ดหมื่น นี่ อันนี้มากกว่า เจ็ดหมื่นเอ็ด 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 มาดูตัวนี้สูสี อันนี้ เจ็ดหมื่น ก็มากกว่า ได้ละทุกตัว อันนี้ไม่ต้องไปดูละตัวนี้ มาดูตัวนี้ หาตัวที่น้อยกว่าตัวนี้แค่นั้นเอง อันนี้น้อยกว่าไหมครับ เจ็ดหมื่นหกสิบเก้า น้อยกว่า อันนี้ เจ็ดหมื่นสามพัน เอ่อ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ อันนี้มากกว่า ต่อไป เจ็ดหมื่น เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้น้อยกว่า ต่อไปครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยถ้วน อันนี้ก็น้อยกว่า เห็นไหมครับ ค่อยๆไล่เปรียบเทียบไปทีละตัวเพื่อความชัวร์และความถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เรียบร้อย ต่อไปครับ หมดแล้วเรียบร้อย นะครับ สำหรับแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง ของ ป สี่ ก็จบไปแล้ว หวังว่านักเรียนคงจะเอาไปฝึกซ้อมนะครับ เอาไปทบทวนความรู้และเอาไปตรวจแบบฝึกหัดดูว่าทำตรงกันไหม ถูกกันไหม อย่าลอกส่งครูนะครับ เพราะว่าถ้าลอกแล้วจะสอบไม่ได้นะ ถ้าลอกอย่างเดียว แต่ถ้า ฝึกจากตรงนี้ จะเก่งมากๆเลย ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย